สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องกอล์ฟพากินพาม่วนคือเก่าเด้อครับผม มื้อนี้ก็ได้นี่ครับ ของแท้นะครับ ยำเห็ด 5 อย่างนะครับผม ใส่รวมกันหลายๆ อย่างเนาะ เพิ่นบอกว่าเห็ดสามอย่างนี่ล้างพิษได้นะ ข่อยใส่ห้าอย่างไปเลย สิล้างอีหยังแน่ก็ล้างไปเลย ในท้องในลำไส้ <laughs> ย่านอยู่ ย่านไส้โล่งอยู่ <laughs> แล้วก็ได้ใส่ครับ อันนี้เป็นไอ้คอหมึกครับ คอหมึกแล้วก็กุ้งสดจักหน่อยครับผมนะ เห็ดก็มีเห็ดนี่เด้อ เห็ดอันนี้มันเป็นเห็ดนำเข้านะครับผม เห็ดอิหยังกอกเพิ่นเอิ้นเห็ดกะหล่ำดอกบ่ เห็ดกะหล่ำดอก แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทอง แล้วก็ใส่เห็ดออรินจินะครับผม เห็ดออรินจินี่กรุบๆ กรอบๆ แล้วก็เห็ด เขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะ จำชื่อบ่ได้แล้ว มันจะมีตัวขาวกับตัวดำนะครับ เนี่ยจั่งซี้นะครับ จำชื่อบ่ได้แล้วนะฮะ ใส่กับบักแตงครับ ใส่กับกะหล่ำดอก แล้วก็ใส่กับกระเจี๊ยบ ผักหาบ่ได้ครับมื้อนี้ <laughs> ได้ส่ำนี้ล่ะ อยากได้หลายกว่านี้อยู่ มาครับผม ได้หยังกินกันเนาะ มาครับ มากินยำนำกันครับ เมนูล้างไส้อีกแล้วเด้อ บาดนี้เด้อ มา ล้างสารพิษในร่างกายจักบาดก่อนนะครับ หมึกนี่กรึบๆ เลย คอหมึกนี่ สุดยอด เห็ดนี่มักคัก ครั้งแรก เปิด แซ่บ แซ่บจนขนคิงลุกเลยเพีย ปะทู ครั้งแรกอีหลีอีหลี ลองไปเฮ็ดเบิ่ง เปิด ขนลุกเลย กินไปนำ ขนลุกไปนำ โอ้ย ขนลุก ขนลุก เว้ย เพีย โอ้ย แซ่บ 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 โอ้ ยำใส่เห็ด เด้อครับเด้อ หลายๆ อย่างรวมกันครั้งแรก คือกันอยากกินมัน บัดโอ้ โอ้ คักแท้ สุดยอด ต้องมีครั้งต่อไป พ่อแม่พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อครับ อย่าให้เขาตั๋วเด้อ อย่าให้ข่อยตั๋ว ป๊าด ครั้งแรก ข่อยบ่ได้ตั๋วเลย ตอนเฮ็ดอะ บ่ได้ชิมเห็ด ชิมแต่น้ำมัน ว่าน้ำมันโอเคก็เอา ปัดโธ่ ปัด บัว คักๆ ลองเบิ่งนะครับ โอ้ย นะครับ หมึก ครั้งแรกก็จวดโลด ใส่กุ้งก่อน กุ้ง ปลาทู นี่ครั้งต่อไปแท้ๆ เด้ สิไปเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินพร้อมนะครับ สู่แม่กิน แต่แม่ลาวซิมไปคำหนึ่งแล้วบ่คัก แซ่บอยู่ ใส่ปลาแดกด้วยครับ เด้อยำเนี่ย มันคือคักแท้ ตกใจ นี่เพิ่นได้เฮ็ดขายปะนี่ เห็ดไอเนี่ยแพง เป็นเห็ดนำเข้าครับ กล่อง 50 บาท เห็ดกะหล่ำดอกว่าซั่น ป้ายเพิ่นเขียนบอกที่ ลองชิมมือครับ รสชาติเป็นไง กรึบๆ คล้ายๆ เห็ดหูหนู แต่บ่หยาบ โอ้ นี่นะครับ แซ่บจนขนคิงลุก สุดยอด กุ้ง ลองเบิ่งเด้อ อย่าให้เพิ่นตั๋วได้ หมึก มาครับ สุดยอด ครับนี่เบิดไป100 กว่าบาท จะเป็นกินได้สองคน มึกยังไงครับ กรึบดี เห็ดเน้นๆมัน <coughs> สุดเท่านั้น ครึ้มฝนนะครับมื้อนี้ ตกอยู่แต่เช้าปล่อยๆครับ นี่เห็ดสามอย่างสี่อย่างเลยนี่ งำ ใช้น้ำปลาแดก เพิ่มความนัวอีก คักคักคัก ของแพง กล่อง 50 บาท แค่ครึ่งเดียวพอ <laughs> มีความสุข มีความสุข กินแนวแซ่บๆ กรึบกรึบ ใส่หมูสับน้อยหนึ่ง พริก 10 เม็ด ว่ามันน้อยเดียว กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อ แพ็คบนตีครับ เฮ็ดเองครับผม ยำกับตำหรือกับข้าวนี่มักเฮ็ด ท้องฟ้าครึ้ม ต้องลองให้ได้ ข่อยว่าข่อยนี่มีซ้ำแท้ <laughs> มันน้อยลง มันน้อยลง มันใจเสีย ย้านเบิด <laughs> โอ้โห ครับ ครับ ไม่มีที่ติ หมึก หมึกกรุบกรุบ เห็ดแพง ลองซื้อมาแกงให้ผู้เฒ่ากินดู แกงมันจะมีสองแบบ แกงเห็ดนะ แกงส้มกับแกงปลาแดก ส่วนหลายจะเคยกินแต่แกงใส่ปลาแดก ของแท้ ช้อนสองไปเลย ลูกน้องมาเฝ้าคือเก่า ต้องลอง ต้องลอง แซ่บๆ มีความสุข พระเอกอีหลีเห็ดเนี่ย ตึกดูบอล จุ้ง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  เสียใจ เบิดละ เบิ่นซะบ่ กรอบ สุดท้ายครับ ลองเบิ่งให้ได้ครับ คำนี้เลย สุดเท่านั้น ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็คงบ่มีหยังมากมายแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามช่องกอล์ฟพากินพาม่วนไว้ในด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ